สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับแตงอีกเช่นเคยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เต็นท์รถตุนกระตังสาขาท่าทอง วันนี้นะคะแตงก็ไม่พลาดที่จะนำรถสวยๆนะคะ มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ วันนี้ขอนำเสนอเป็นคันนี้เลยค่ะ TOYOTA VIOS ปี สองพันสิบสาม นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น New Vios นะคะ มาในราคาที่ไม่แพงเลยค่ะ รับรองได้เลยว่าลูกค้าหลาย ๆ ท่านชื่นชอบอย่างแน่นอนค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูที่บอดี้ตัวรถคันนี้เลยนะคะ ตัวรถคันนี้นะคะจะเป็นสีดำจากโรงงานเลยนะคะ
Okay.
เป็นสีเดิม ๆ นะคะ มีล้อแม็กเรียบร้อยแล้วนะคะ รับรองได้เลยว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ไปถือว่าคุ้มมาก ๆ เลยค่ะ เป็นรถที่สวยมาก ๆ เลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูคันนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบสาม ตัว E นะคะ เครื่องยนต์เบนซินนะคะ สามารถเติมน้ำมัน เก้าหนึ่งเก้าห้า รองรับ อี ยี่สิบ ได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถกันเลย
Okay.
นี่สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบ TOYOTA VIOS นะคะ แตงก็อยากจะแนะนำนะคะ เพราะว่า TOYOTA VIOS นะคะ เป็นรุ่นที่ยอดนิยมขับขี่นะคะ ดีมากๆช่วงล่างก็ดีด้วยค่ะ และคันนี้นะคะมาพร้อมถุงลมนิรภัยนะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ ทั้งผู้ขับแล้วก็ข้างผู้ขับนะคะ มีจอมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เกียร์ออโต้กระจกก็ปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าได้ด้วยค่ะ ราคาคันนี้นะคะ แตงขอแจ้งราคาสุดพิเศษให้กับลูกค้าแฟนเพจของแตงเลยค่ะ ราคาคันนี้จัดให้พิเศษเลยนะคะ อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ถ้าถูกใจเข้ามาชมตัวรถแล้วก็ทดลองขับได้เลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของผู้โดยสารกันบ้างนะคะ นี่ภายในของคันนี้นะคะ เขาจะคุมโทนสีดำค่ะ ตัวรถนะคะ แล้วก็เบาะเขาจะเป็นสีดำทำให้ดูแลรักษาง่ายนะคะ ทำให้ดูสะอาดดูกลมกลืนกับสีตัวรถด้วย ช่องเก็บสัมภาระกันต่อเลยค่ะลูกค้า คันนี้นะคะ ช่องเก็บสัมภาระของ TOYOTA VIOS ปี สองพันสิบสาม คันนี้ ถือว่าช่องเก็บสัมภาระกว้างนะคะ สะดวกสบายใส่ของได้เยอะ ยิ่งคุณผู้หญิงนะคะ ถ้ามีสัมภาระเยอะรับรองได้เลยว่าจุมากๆ คุณผู้ชายก็ ได้เยอะเช่นเดียวกันถ้าเรามีสัมภาระเยอะนะคะ ถ้าสนใจก็เข้ามาทดลองขับได้ที่เต็นท์รถตุนกระตังสาขาท่าทองเข้ามาหาแตงได้เลย รับรองได้เลยว่าคันนี้ถูกใจอย่างแน่นอน เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ ถ้าสนใจ เข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะ หรือว่าสนใจเป็นรุ่นอื่นก็สามารถ inbox หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้แตงขอลาไปพร้อมกับรถสวยๆคันนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ